วัสดีค่ะน้องหอมเมืองเนนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาดูอะไรนะรถ
เอ่อ มิวมิว
รถถัง
museum เอ่ออะไรนะ
War Museum
เอา War Museum ก็คือพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สงคราม
อ๋อ War Museum นี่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  พิพิธ
พิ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 ธภัณฑ์สงคราม
ภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์สงคราม เดี๋ยวเรา
อ่าของของที่กัมพูชา Cambodia
อันนี้คือที่ตัวซื้อตั๋วนะคะ
ใช่นี่
ใช่
พี่ๆเขาน้องๆเขา
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ขายตั๋ว ก็คือตัวเอ่อค่าตั๋วก็คือห้าดอลลาร์ต่อคนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเงินเรียวก็คือสองหมื่นเรียว
ใช่
ครับ อันนี้ขอบคุณนะครับ
นี่ก็ยังมีคนมาเที่ยวอยู่นะคะ
thank you อ่ะไป ไปข้างใน
อันนี้เราก็จะเข้าไปดูข้างในนะคะคือ
ต่อ ว่ามีอะไรบ้างอันนี้ยังเป็นระเบิด
เราพูดภาษาเขาไม่เป็นนะคะ น้องหอมก็เลยพูดไม่ค่อยเป็นหรอกไม่ค่อยคล่องนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ น้องหอมขอใส่หมวกนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อน
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์กล้อง อันนี้กล้องนะครับ สมัยโบราณ โอ้ five dollar
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
per person เออ five dollar per person person ก็คือแปลว่าคนต่อคน เออพอพออยู่ต่อหน้าเขาพูดไม่ออก นะครับนี่
อ๋อรับหลังถึงจะพูดออก
นี่หญิงอ้อนะครับ เล่นโทรศัพท์ใหญ่เลยหญิงอ้อ
ข้างหน้าเราก็ถึงรถไอ้นี่แล้วรถถัง
ครับ อันนี้ปืนต่อสู้สู้อากาศยานมา
เดี๋ยวทำไมไม่เห็นกล้องไปทางนั้นเลย
นี่กำลังเดินมา เดี๋ยวสิ อันนี้คือปืนยิงต่อสู้อากาศยานนะครับ นี่นี่นี่นะครับ น้องหอมอ่าให้พี่ก็ดู ปืนต่อสู้อากาศยาน นี่ไงครับ ปืนปืนน้องหอม ปืนต่อสู้อากาศยาน ก็ดูโดยรวมอย่างนี้ครับปืนต่อสู้อากาศยานครับ สมัยโบราณนะครับ
น้องหอมอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะให้ให้พี่อธิบายแทนก็แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวพี่ก้องอธิบาย ครับ นี่ปืนต่อสู้อากาศยานนะครับ สมัยโบราณนะนี่คือรถถัง
อันนี้รถถัง
รถถังสมัยโบราณครับ นี่ครับ อันนี้คือรถถังนะครับ สมัยโบราณนะไม่ไม่มีตัวไอ ตัวล้อแล้วครับ อ่าไม่มีล้อนะครับ ตอนนี้ก็คือ เอ่อเหล็กแข็งแข็ง นี่ของของของที่สมัยโบราณเลยโอ้โหหนามากจริงๆเลยนะครับ เนี่ย นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในก็มีกลวงๆอย่างนี้ครับ แต่เหล็กหนามากครับ อู้แข็งมาก น้องหอม แข็งจริงๆ ไม่อยากเชื่อเลยพี่อ้อ แข็งมากเลยนะเนี่ย
ทำไมไม่อยากเชื่อมันเหล็กมันก็แข็งสิคะพี่ต้น
เฮ้ย ถ้าเอาไปขายเนี่ยหลายตังค์นะเนี่ยหนักหลายกิโลเนี่ย
ยก ยกล้อมันก็ไม่ขึ้นแล้วอะค่ะ เพราะว่าล้อมันก็หนักแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม โอ้
เดี๋ยวเราเข้าไป
ไม่อยากเชื่อเลย พาพาพี่พี่
ฝั่ง
เอฟ ซี มาดูนะครับ อันนี้คือเอ่อรถถัง เอ่อหุ้มเกราะ นะครับเขามีป้อมยิงของเขานะครับ อันนี้ก็เหลือแต่ซากก็มีต้นไม้ก็มีประวัติให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ไปดูฮะ
กล้องต้องดู ถ่ายเลขให้เขาดูด้วยว่ามีเลขอะไรหรือเปล่าจะสิ้นเดือนแล้วนะคะ
อ๋อครับก็จะเดี๋ยวดูเลขให้นะครับ เดี๋ยวนะครับว่าจะมีเลขอะไรเผื่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆเป็นลุ้นโชค พอดีหญิงอ้อแบบสนับสนุนครับ อยากให้พี่ๆได้มีโชคกันนะครับ เผื่อจะมีโชคกับรถถัง
ไม่มีเลขเลยเนาะ
เนี่ยครับ ไม่มีเลขนะครับ
ตีกันเองนะคะภาษาคแมร์เนี่ยค่ะ
ครับ
<laughs> ภาษาเขมร
อันนั้นก็จะเป็น เอ่อลูกลูกปืน ลูกปืนที่ใส่รถถัง มาน้องหอม
นี่เหรอลูกปืนที่
นะครับนี่นี่นี่ตรงนู้น นี่ครับหญิงอ้อ ลูกปืน อันนี้ปืนคกปืนครก นะครับ นี่นี่นี่ อันนี้เป็นลูกปืนนะครับ น้องหอม อุ้มดิ
อุ้ยไม่เอาอ่ะ
อ๋อเหรอป่ะป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงมานี่ ไม่ได้นะคะ
ครับแล้วก็มีรถหุ้มเกาะครับตอนนี้มีซากรถหุ้มเกาะ คันนู้น เราค่อยๆดู เรามาด้วยกันสี่คนนะครับ มีน้องเจมส์แล้วก็มีหญิงอ้อครับ น้องเจมส์ลูกชายหญิงอ้อหล่อแล้วครับ โสดครับไม่มีแฟนแต่แม่ดุครับ อันนี้รถหุ้มเกาะสะเทินน้ำสะเทินบก เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือซากเฮ้ยน้องหอมน้องคอนี้แข็งไหม
พออันนี้ที่ใส่น้ำมันเขาอ่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเคาะเป็นรูเป็นรูยิงอ่ะพี่ว่า
ใหญ่มากเลยอ่ะ ไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้
เป็นรูยิงนี่โอ้
น้องหอมไม่ค่อยรู้เรื่อง
เครื่องมานี่นี่ โอ้โหเก่าจริง ให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ อันนี้ของประเทศเอ่อกัมพูชานะครับ
หาที่ร่มๆอยู่ก่อน
อืม อันนี้ปืนซากปืนไอ ต่อสู้กับสยานครับ อืม นี่ครับรถถังครับเราจะมาดูรู รูปืนใหญ่ดูนะครับว่าเป็นไง นี่ครับ เข้าไหมฮะ ไม่มีอะไรเลย มองตัวเลยไม่ใช่กลัวเข้าไปแล้วมองมาใกล้ๆมีงูฉก นี่ครับนี่รถถังเหมือนกันครับ อืม แข็งมากเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆพี่พี เอฟ ซี ของน้องหอมครับ
โอ้อากาศมันร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจริงๆไม่ไหวไม่ไหว
เออน้องเจมอยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้ในร่มๆอ่ะ อืมแต่มันนั่นจริงนะ เนี่ยครับ รุ่นขนาดเขาทำมันหลอมมาได้ยังไงไม่รู้ แข็งมากเลยครับ
ใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่
เหล็ก
ไม่รู้ตอนสมัยโบราณเนี่ยทำไปได้ไงนี่ นี่ไก่สมัยโบราณครับเนี่ยอยู่ใต้ใต้รถ ไก่สมัยโบราณ อันนี้ก็จะเป็น รถถังแล้วนี้บรรจุคนฮะตรงนี้ ให้พี่พี่ เอฟ ซีดูนะครับ อันนี้เป็นรถถังอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นรถถังอีกแบบนึงนะครับนี่ยิงต่อสู้กับยาน พวกนี้จะสายพานที่ลากล้อนี่หมดละ นี่ครับหวยมีแน่นอน นะพี่อ้อ
ให้ให้แปลเอาเองนะ
ให้แปลเองนะครับไม่บอกว่าเป็นเลขอะไรมั่ง อ๋อเขาเขาพูดว่าเขาเอ่อ ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ อ๋อก่อนหอมเกิดอีก ล็อกเก็ต บี เอ็ม สิบสี่ น้องเจมไม่ไหวแล้วร้อนอ่ะ
ไม่เขามีแค่นั้นเอง
เอาไปแค่นั้น
แค่นั้นเอง
อ๋อไปโอ้ยไปถึงนู่นนู่น ยังไปอีก
น้องเข้าไปดูร้อนมาก
ไม่มีประวัติ
โอ้นี่ไงเขาไม่มีประวัติแต่ให้เห็นว่าไป เป็นเอ่อรถถังต่อสู้กับยาน นะครับมีมีข้างหลังแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็
เราเดินไปนิดนึงเจอร่มๆ
อ่าหอมมากมาตรงนี้ มาตรงนี้ นี่ครับก็จะมีอย่างเงี้ยครับเขาไม่มีประวัติให้อ่าน แต่อันนี้จะมีฮะอันนี้ตรงนี้มี นี่ครับ ประวัติเขามีครับ ให้ดูครับ นี่ครับ ประวัติเป็นงี้ อืมประวัติประวัติ เขาก็จะมีเนี่ยครับมีเก่าๆโบราณโบราณเขาก็มาตั้งอยู่ เยอะครับ หน้าน้องหอมมันยืนอยู่ฮะ ข้างหลังอะ ฮะ
ร้อนมาก
ร้อนมากเลยเหรอ อันนี้ผมเป็นตัวแทนทุกคนครับไปถ่าย น้องหอมเดินไม่ไหวแล้วครับจะเป็นลม
มันมีแค่นี้เองใช่ไหม
ข้างหลังเขามีอีก น้องหอมมาถ่ายรูปเป็น background ดิ นี่ นี่ไง หรือจะเอาตรงนั้นตรงรถต่อสู้กับยามันหน้ามืดมันมาตรงนี้ดีกว่าหอม เดี๋ยวได้ถ่ายรูป ตรงเนี้ย อืม
เดินแบบนี้มันจะเสียเวลาแล้วหิวน้ำด้วย
โอเคโอเคหันมา โอเคเปิดหมวกหน่อย หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะโอเคหนึ่งสองสาม โอเค อ่ะอันนี้ก็
ร้อนมากเลย
มานี่มาต้นไม้ต้นใหม่อะ ครับตอนนี้ก็มาเนี่ยครับว่าต่อไปก็จะเป็นเรือ เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับรถถัง มันจะมีนะครับอันนั้นปืนต่อสู้กับยาน นี่ นี่ครับ เห็นมันมีประวัติครับ ขนาดเออเขาเรียกสเปคของตัวไอ้เครื่องยิงเนี่ยครับ นี่ครับ แล้วตรงนี้ล่มน้องหอมไปไหน อันนี้อะไรอ่ะน้องเจมส์ ประวัติเหรอเขาหรือหรือสเปคของเครื่อง
เป็นเครื่องครับ
สเปคที่ยิงเหรอครับ
ครับผม Artillery ร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับ
อืมขนาดลำกล้องมัน
สี่หก เอ็ม สี่เจ็ดครับผมใช่ครับ
อืม
Made in ยู เอส อาร์ ครับ แล้วก็เดินเท่าไหร่ครับใช้ในสงคราม กัมพูชา destroy อะไรอย่างผมจำได้
อ๋อครับก็มีหลายอย่างนะ เข้าเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำเหรอ
เปล่าผมทั้งหมดแล้วเขาบอกว่ามีอาคาร ระเบิดอยู่ครับ
อ๋ออยู่ข้างหลัง อืม
เอาแล้วพี่อ้อหายไป
พี่ออสเดินไปตรงนู้นคนนึกว่าน้องเจมไม่เดินแล้ว อ๋อแม่ก็ไม่ค่อยชอบ อืมร้อน ไป เดี๋ยวเราเดินกลับมาเราเดินไปตรงนู้นเพื่อจะถ่ายตรงนู้น เราถ่ายเฉพาะตรงนี้ก่อน นี่รถครับรถ รถหุ้มเกราะนะ ไม่ใช่รถหุ้มเกราะอันนี้รถจริงๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูนี้หน่อยนะนิดหนึ่งหอม จะจะจะได้ถ่ายตรงไหนให้ให้หอมยืนถ่ายล่มๆ
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาถ่ายทีตรงนี้ตรงนี้อ่ะยืนนี้นิ่งนี้ มันก็ได้หลายแบบได้มุมหลายมุม อืมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวถ่ายกับไอ้นี่นะกล้อง อันนี้ก็เป็นเอ่อถ่ายคู่กัน นะครับนี่คือรถถังไอ้รถรถรถที่ขนของนะครับขน ขนเอ่อสัมภาวุสัมภาวุธ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นนะครับตรงนู้นมีอีก ก็เป็นนี่ครับ ก็เป็นรถ รถขนโอ้อันนี้เบา ไม่แข็ง
คอแห้งมากเลย
เดี๋ยวซื้อน้ำ ไป อันนี้รถหุ้มเกราะ ทั้งนั้น อืมรถหุ้มเกราะอันนั้นก็ถอดถอดล้อไปแล้ว เกราะก็เป็นล้อธรรมดาเนี่ยครับ อันอ่ารถหุ้มเกราะ รถหุ้มเกราะทั้งนั้นเลย ครับ
ข้างในนะมีประวัติมันข้างใน
ระเบิด นี่ก็รถหุ้มเกราะทางนี้นะครับรถหุ้มเกราะกับปืนยิงต่อสู้อากาศยาน รถสะเทินน้ำสะเทินบกอันนี้รถสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นงั้น ให้ดูภายในก็เป็นอย่างนี้ครับ ให้ดูนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเอ่อเป็นรถเหมือนกัน รถกับเรือลงน้ำได้ครับ อืม มีต้นมะละกอด้วย อันนี้เข้าไปดูระเบิดครับ อันนี้จะพาไปดูภายในนะครับอย่างเงียบ ปืนปืนยิงสมัยโบราณ อ๋อนี่ระเบิดหอมนี่ นี่มาดูนี่ระเบิด ไม่ใช่มีเป็นอะไร ระเบิดเหยียบอะครับระเบิดมา ก็ระเบิดเหยียบที่เขาปูที่พื้นที่เขามาวางไว้แล้วเหยียบแล้วระเบิดนะครับ อันนี้ระเบิดระเบิด เราจะโดนระเบิดแล้วขาดขาดครับ เหยียบระเบิด ที่ลูกค้าขายกันเพราะเหยียบระเบิดครับ นี่ นี่มาดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นนี้ก็เป็นรถหุ้มเกราะเหมือนเดิม สะเทินน้ำสะเทินบกที่เหลือจะซาก ก็แข่งอันนี้รถที่ยิงต่อสู้อากาศยาน นี่กลับมาดูในนี้นะครับ ปืนรูปแบบต่างๆ ตอนนี้ปืนปืนกล แล้วก็นี่ปืนยิง เหมือนอะไรนะเขาเรียกปืนอะไรนะไอ้นี่บาซูก้า
อาร์ พี จี ครับ
อ๋อ อาร์ พี จี เป็นแบบนี้เอง
ยิงจรวด
อืม อืมนี่ไอ้ ไอ เอส เค อันนี้ดาบปลายปืนนะครับ ปืนสมัยโบราณนี่ระเบิดที่เหยียบที่เขาฝังไว้อะครับแล้วนี่ก็กู้ขึ้นมา เป็นกู้ขึ้นมา เนี่ยที่เหยียบมาระเบิดขาขาด ครับตัวนี้ อันนี้ที่ระเบิดที่เหยียบขาขาดนะ
ใช่ครับ
ระเบิดที่ฝังไว้แล้วมันแก๊กแล้วเรียบร้อยเลยเอ้ยพวกนี้คิดได้ไงเนี่ยพี่ อืม เรื่องนี้ก็ระเบิดอะไรระเบิดเข็มเหรอครับอ๋อดึง ดึงสลัก
อ่าแต่ว่าแบบว่า
เออตั้งไว้
เรียกว่าสะดุดครับผม
อ๋อแบบสะดุด
ใช่ครับ
อ๋อแล้วมันก็สลักหลุดก็ระเบิดเลย
ใช่
ทำให้คนตายไปเยอะเหมือนกันนะ
แต่ว่าพวกนี้เวลามันเหยียบเราถ้าเอาสมมติ เราใส่ผ้าใบเราเราคอมแบทอย่างเงี้ยมันจะทำให้ขาเราหายไปเยอะมากแต่ถ้า เราแตะมันจะไม่ค่อยเป็นไร
อ๋อแต่ถ้าเป็นรองเท้าคอมแบทนี้มันจะนั่น
ฮะ
ไปดิ ไปดิเดี๋ยวเดินไปละ อืมเขาก็เดินไปเดี๋ยวไปลง อ๋อนี่ไง ระเบิดลูกนึงก็คืออันนี้ป่ะไม่ใช่
ใช่ครับพวกนี้มัน
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นกับระเบิดหมดเลยครับเป็นไม้ครับ
อืม อันนี้ก็คือน่าจะเป็นอันนั้นนะ
ใช่ครับ
อืมพอระเบิดปุ๊บผมมันไหม้อย่างนี้เลย นี่ก็ระเบิดเหมือนกันนะ
นี่ครับการใช่
ระเบิดนาปาล์มเหรอเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับน้ำปลาเป็น อาวุธที่แบบว่า มันเป็นแบบว่าไม่ไม่ใช่น้ำปลามันเป็นพวก ของอเมริกา
ไอเหมือนไอซีโฟ
ใช่ครับประมาณไม่มีไฟโฟนะเป็นเคลมอร์ครับ
อืม
นี่ครับ
อ๋อไม่ใช่คือ
ของอเมริกาครับใช่
แต่มันนั่นนะรุนแรงเหมือนกัน
แรงหมดแล้วครับระเบิด
แล้วหมดเขาค่อยเป็นระเบิดนะแล้วนี่อะไรอะครับ ระเบิดมือเหรอ
อืมก็ขึ้นมาครับ ไม่แน่ใจ
ไอ้เนื้อเขียนอย่างเงี้ยบอกว่าห้ามจับ
ใช่ครับไปจับ
มีป้ายบอกว่าอะไร
แต่พวกนี้เขาจะเขาจะ
เป็นอย่างนี้ครับคุณก็เกิดประสบอุบัติเหตุ
อ่านี่ครับเป็นแบบเขาจะเหยียบรัดมันระเบิด
อ๋อ เหมือนกัน เหยียบแล้วระเบิดเลยเหมือนกัน
ใช่
มันทำมาสารพัดเนอะสารพัดแบบ ไอ้นี่ก็ใส่เครื่องยิงเหรอหรือใส่รถถัง
ใช่ครับ นี่ครับแต่พวกนี้
อืม มันมีต้องมีที่ยิง
เอ็ม เจ็ดเก้า
อืมอ๋อ หนักหน่วงจริงเลยคนสมัยก่อนทำได้ ตายกันเยอะ โอ้ยระเบิดกันเยอะเยอะมากเลย ครับตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับไปทางนู้น เราหอมเดินริ้วไปแล้วดิ อันนี้ก็เป็นปืนยิง ต่อสู้อากาศยาน อันนี้ก็เป็นน้องไก่เขมรนะครับมาแล้วครับวิ่งใหญ่เลย นี่เป็นรถรุ่นเก่า สะเทินน้ำสะเทินบก แข็งจริง เฮ้ย ใหญ่จริง ไอ้เครื่องยิงนะเจมส์เครื่องเบลเลอร์เบอร์เทอร์อย่างเงี้ยนะ ลูกกระสุนมันคงเบลเริ่มเบอร์เทิมเลยอะนะ อืม อันนี้ก็เป็นชาวบ้านชาวกัมพูชานะครับก็มาทำงานใน museum แห่งนี้นะครับแล้วก็มีลูกมีหลานเขาก็เลี้ยงไว้ กันอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับ หมดแล้วนะมีอะไรเนี่ย มีแต่รถถังแล้วแถวนี้ อันนี้มีรถถัง รุ่นเก่าต่างๆ อันนี้ก็เป็นรถถังอีกแบบนึงนะครับคนละแบบ อันนี้มีสายสายสายนี่ด้วย สายล้อ ตรงนี้มีสายล้อนะครับเดี๋ยวพาไปดู พาเพื่อนๆไปดูนะครับมีสัตว์ มีเขาเรียกมีตีนตะขาบด้วยครับตรงนี้ อืม อันนี้ไม่มีแล้วแต่อันนี้มีนะครับ มีตีนยังมีตีนตะขาบอยู่ครับก็คือเขาก็ไว้โชว์ตีนตะขาบก็เป็นยางครับเป็นยางกระโซ่ เนี่ยครับ อืม นี่เป็นอย่างนี้ครับ โอ้เนี่ยครับ เป็นรถถังเนี้ยครับ ข้างบนมีปืน ฮะเห็นไหมครับที่ยังมีล้อเขา มีตีนตะขาบอยู่นะครับ คันใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่เล็กๆเลยเดี๋ยวผมผมถ่ายเทียบกับผมให้ดูนะครับ คันใหญ่มากเลยมองตรง เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่ดูครับ คันใหญ่เลยครับใหญ่มากเลย ผมให้ดูเนี่ย นั้นใหญ่เบ้อเลอะเบ้อเทอเลย กล้องยังไม่พอถ่ายทั้งคันเลยครับ ทำไมมันใหญ่อย่างนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือเขาบอกนะฮะ ว่าจริงๆรถถังนี่เป็นรถถังอะไรประเภทอะไรนะครับ เนี่ยครับ อืม นี่ครับ นี่ครับ รถถังนี่ครับรถคันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทอ ใหญ่โตมโหฬารจริงเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเดินดู ตรงนู้นก็เป็นลูกระเบิดหลายๆแบบ นะครับ มีเครื่องยิง อันนี้ก็จะเป็นซากรถถัง แต่คันคันนู้นจะสมบูรณ์สุดเลยครับ เนี่ยคันนี้ครับ นะฮะ จะมีรถถังที่สมบูรณ์ มีตีนตะขงตะขาบเลยครับแต่วิ่งไม่ได้นะครับเพราะเขา มาเขาเรียกว่าบูรณะไว้ ให้กับชนรุ่นหลังดู อากาศที่นี่ร้อนมากครับ นี่ก็เป็นรถหุ้มเกราะ ส่วนที่เหลือ เนี่ยครับ นี่ที่ยิงต่อสู้กับสยานแล้วก็รถหุ้มเกราะ แล้วก็เป็นของอ๋ออันนู้นมีไอ้นั่นด้วย อันนี้ก็จะเป็นระเบิดนะครับ ขออนุญาตซูมจากนี้เข้าไปอ๋อเดินเข้าไปก็ได้ครับ ผมจะเดินเข้าไปดูหน่อยนะมาละผมจะเดินเข้าไปดู อันนี้จะเป็นซาก เอ่อระเบิดนะครับ ครับอันนี้ระเบิด นะครับระเบิดหลายรูปแบบนี่เขาเอาชนวนออกไปหมดแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นว่าน่าจะชนวนออกไปหมดแล้ว นะครับมีหลายรูปแบบให้เพื่อนๆพี่ๆดู ครับนี่ มีหลายแบบมีหลายขนาดนะครับ ใส่รถถังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รถถังหลายแบบ แล้วมีเครื่องบินด้วยครับ นี่ครับตอนนี้เราจะไปดูรถถัง แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องบินครับ อ่านี่รถถัง รถถังครับ มีรถถังหลายแบบ ครับนี่ นี่ก็รถถัง นี่รถถังนี่เครื่องยิงนะครับ ไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้ อืมนี่คือรถถังแบบมี มีล้ออยู่ ครับเตอร์กับเครื่องบิน นี่เป็นคอปเตอร์นะครับ เฮลิคอปเตอร์สมัยโบราณ เนี่ยหอมยืนตรงนี้เดี๋ยวพี่ถ่ายให้เดี๋ยวนี้
ต้องใส่แว่นนะไม่ใส่แว่นมัน
โอเคใส่แว่นดิ
จะมองไม่เห็น
โอเคได้ได้
ผมมาได้ไหม
ได้ได้ใช้ได้เลยอ่ะ โอเคหนึ่งสองสาม
จบที่นี่เลยนะ
อืม เดี๋ยวจบคลิปแล้วเดี๋ยวไปดูลำนั้นนิดหนึ่งแต่เราอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องไป อย่าเพิ่งไกล เราเดินกลับตรงนี้ได้ อันนี้เป็นเครื่องบินอันนั้นเครื่องบินรบอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นเป็นเครื่องบินรบอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็น เฮลิคอปเตอร์ ได้ได้ออกนี้ได้มึงงั้นมังนี้ มาถ่ายตรงเนี้ย ได้ได้ใต้เครื่องบินก็ได้ เอามา มันใบใบมันเนี่ยยื่นไป ใบมันโอเคอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะน้องหอมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะคลิปนี้จะเป็นท่านพี่จะ อธิบายให้นะคะเพราะว่าน้องหอมจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเกี่ยวกับรถอะไรพวกนี้นะคะ
ก็จะมีคนช่วยอธิบายอันนี้เป็นคอปเตอร์สมัยโบราณนะครับ เนี่ยครับลำใหญ่